ในปีที่พวกเมลอนเริ่มโด่งดังขึ้น เย้ ลาก่อนเพื่อนเที่ยวให้สนุกนะ กับเรือ bye เพื่อน bye เฮ้ มีเรือลำหนึ่งชื่อ เมลอนอาอาได้ออกเดินทางไปสู่ประเทศของพัมกิน ทวีปเอปโป เย้ เดินทางปลอดภัยนะทุกคนที่อยู่บนเรือ ขอบคุณขอบคุณ ลาก่อนลาก่อน แล้วเรือก็ได้เริ่มออกเดินทาง ไปในทะเลกว้าง ลาก่อนพวก ลาก่อนลาก่อน เริ่มออกเดินทาง ฮีทวิว กัปตันเรือเปิดเรือเลย โอเค ฉันคือกัปตันเรือของเรือลำนี้ อย่าลืมทำตามคำสั่งฉันด้วยล่ะ รับทราบ ฟืดฟืด เปิดเรือ จริง ปืดปืดใบพัดทำงานแล้ว ไปห้องต้มหม้อน้ำแล้ว เราต้องการถ่าน ได้ครับ และเรือก็ได้เดินทางออกจากชายฝั่งเมลอน อ้าว ใช่เลยเพื่อน ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ ใช่ใช่ใช่ แล้วนายจะไปไหนล่ะ ถ้านายไปเที่ยวเมืองพัมกินน่ะ ฉันว่าฉันจะไปที่ พัมกินทาวเวอร์ที่เขาบอกว่าโด่งดังอ่ะ เฮ้ยพัมกินทาวเวอร์ฉันก็จะไปเหมือนกัน ใช่ใช่ ฉันก็จะไปเหมือนกันนะเพื่อน มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ ว้าว ทะเลอันกว้างใหญ่ ฉันไม่เคยนั่งเรืออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ต้องไปดูใกล้ๆแล้ว ตืดๆถึงผู้โดยสารทุกท่าน กัปตันเรือประกาศแล้ว ตืดตืด ถึงผู้โดยสารทุกท่าน โปรดนั่งอยู่ในที่ของตัวเอง อย่าไปไหนเพราะว่าเรือเราโคลงเคลงเล็กน้อยแต่ว่าผมจะพยายาม ให้เรือมันกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่ง โปรดไปที่ห้องอาหารแล้วก็ไปรับประทานอาหารได้เลยนะครับ ทุกคน ตืดตืด ฉันบอกให้ไปเอาถ่านไม่ใช่เหรอ อ๋อลืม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 เพื่อนไปแล้วไปเอาถ่านไป เออฉันว่าเรือลำนี้ไม่ค่อย มันสั่น โปรดทราบพวกเรากลับมาคงที่เรือได้แล้ว โปรดนั่งอยู่เงียบๆแล้วกันนะ ตืดๆเฮ้ยฉันนั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เล่น Roblox ดีกว่า ได้เวลาเล่น Roblox แล้ว เวลา 2 ทุ่มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลาประมาณ6 โมงฝนก็ตกลงมา ที่ เราควรหลบฝนกันไหมเพื่อน โอเค ถ้างั้นเข้าไปข้างในกันเราจะได้หลบฝน ว้าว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  เฮ้ย เป็นไงบรรยากาศฝนตกตอนนั่งเรือฉันว่าเย็นสบายดีนะ ฉันก็เหมือนกันเดี๋ยวฉันขอเอาโต๊ะฉันขึ้นก่อน เอ้ย โอ้โหวัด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  โอเค พูดมาเลยเพื่อนนายต้องการอะไร ฉันอยากให้นาย เติมเงินให้ฉันน่ะฉันจะเอาไปท่องเที่ยวอ่ะ ท่องเที่ยวที่ Pumpkin Tower แล้ว ฉันก็จะไปเหมือนกันนะ เราต้องมาคุยกันหน่อยแหละ โอเค พวกนายไปสำรวจด้านบนซะ ฉันจะบังคับเรือ รับทราบครับ พวกเราเอาถ่านใส่แล้วนะครับ โอเคถ้างั้นก็ดี ไปฉันขับเรืออยู่ สำรวจด้วยว่ามันมีอะไรไหม เพื่อนส่องดูซิมันมีบ้าอะไรไหม แป๊บนึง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  ส่องกล้อง อะไรอะอะไรสี ฟ้าฟ้าอยู่ตรงหน้าเราอะ เดี๋ยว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 ให้ฉันส่องสิ เอามาเอามาเอามา เอ้ยเพื่อนใจเย็น โอเคเอาไป เอามาดิ มาดิ ไหนไหนไหน อะไรสีฟ้าฟ้า มันมีอะไร ส่องดู เฮ้ย อะไรสีฟ้าฟ้าใหญ่ๆอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนแต่เราทำไงดีอะ เออ มันเทาๆนะมันออกเทาๆแต่มันตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนพวกเราไม่สามารถดูสีมันได้อะ มันเล็กๆอยู่ตรงหน้าแล้วอะ เออ น้ำแข็งหรือเปล่า เออ ไม่น่าใช่น้ำแข็งนะ น่าจะก้อนหินกลางทะเลอะ มันมีด้วยเหรอ น่าจะโขดหินกลางทะเลกลางมหาสมุทรอะ ไปแจ้งกัปตันเร็ว นายอะไปแจ้งกัปตัน โอเคได้ได้ได้แป๊บนึง กัปตันครับ ฮะว่าไง มีเหมือนโขดหินอยู่กลางทะเลครับ ให้เปลี่ยนเส้นทางด่วนเลยครับ ฮะ โอเคได้ได้แป๊บนึง ดีดีตื้อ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 อะไร ลูกเรือโปรดทราบ มีคนอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ แต่มันมีโขดหินอยู่กลางทะเล แต่ว่าเราสามารถ เลี้ยวได้เอ้ยเอ้ยเอาเรือมันจะเป็นเหตุการณ์มันไททานิกไหมอะ ไม่น่าใช่นะ เพื่อนดืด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 โอ้ยเดี๋ยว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 ฉันยืนตากฝนอยู่ มันอะไรวะน่ะเอ้ยดืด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 โอ้ไม่นะเอียดกัปตันเราผ่านโขดหินนั่นมาแล้ว มีรอยชนอะไรไหม พวกเราไม่รู้แต่มันมีเสียงเอียดอะโอ้ไม่นะ เรือมันเริ่มโคลงเคลงหนักกว่าเดิมอีกแรงน้ำ